ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งกะได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าค่ำค่ะ ค่ะตอนนี้เจข้ามสามตัวเต็งกะอยู่หน้าบ้านของป้าค่ำค่ะ ค่ะป้าค่ำเพิ่นกะนั่งอยู่น้ำกันค่ะ เพิ่นกะ นั่งอยู่นี่แหละค่ะเฮาก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับป้าค่ำเนาะค่ะ ไปฟังพร้อมๆกันป้าค่ำว่าฝันดีบ่ป้า
ค่ะฝันดี
ค่ะ ค่ะ ไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะป้าค่ำสวัสดีค่ะ
ค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมันนี้ก็ได้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับป้าค่ำค่ะ เพิ่นฝันต่องวดค่ะ เป็นคลิปแรกเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของป้าค่ำสิฝันจังไดกะ ฟังไปน้ำกันค่ะฝันจังไดป้า
ฝันเห็นเด็กน้อยวัยรุ่น อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีนี่แหละ
ค่ะ
มันโวยวายมากก็เลยว่ามันสิมาอันนี้ ก็เลยว่า หายมันหายมันก่อนหายมันก่อนมันก็ลูเข้ามาลูเข้ามาก็
อืม
เจ้าของตบก่อนแหละตีก่อน ตีก่อนมันล้มลงพักมันล้มลงก็ตีนถืบตีนเหยียบ ถืบเตะหัวเตะหยังมันเหยียบหัวมัน
เหยียบหัวเพิ่น
เหยียบหัวมันไว้
โอ้
เตะว่ามัน หายกว่าเพิ่นวัยรุ่นนั่นนะ
โอ้ในความฝันนี่เก่งแฮง
เก่งแห้งบ่เคยบ่เคยตกสอนนะ
อืม ค่ะ
เก่งแห้งกว่าเขา
โอ้
ธรรมดาอันเขาสิตีเจ้าของบ่มีเขาได้ตีเจ้าของเพราะบาทมีแต่เจ้าของตีเขา
อืม
คิดว่าถ้าแม่นก็มีเลขก็ ก็มันสิหมานน่ะนะมันมันสู้เขาได้นะ
ค่ะบ้านนี้เพิ่นมากับไผค่ะวัยรุ่นนี่
มาคนเดียวเพิ่นหายมาแต่ทางอื่นพุ่นล่ะเพิ่นก็แล่นมาเพิ่นหายมา
แปลว่าเพิ่นมีเรื่องมาจากหม้องอื่น
เรื่องเรื่องมีเรื่องมาก็เลยสิมาลงเอยกับป่านะ
โอ้ศูนย์มาจั่งซั้นบ่
เพิ่นก็ชวนมาคือกันโตก็เลย ห่วยเบิ่งเขาหน้าบักอันนี้ว่า
แล่นรับเลยว่าติ
ฮับเลยแล้ว
โอ
อัน้ พักลงเอามือตบลงมันนี่ตบลงมันล้มลงตีนเตะตีนเตะถืบถืบเลยถืบแต่หัว
เหยียบหัวเลย
เหยียบแต่หัว
บ้านนี้เป็นเด็กน้อยวัยรุ่นบ้านใดคุณว่า
บ้านเฮานี่ล่ะ
เคยเห็นหน้าเพิ่นบ่
เคยเห็น
อืม
แต่ว่า หากบ่ฮู้อันอายุมันนะแต่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่ล่ะ
หันบ่ โอ้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปี เป็นงานบุญงานหยังสิบ่เพิ่นมาจากทางอื่น
จักแม่น มีงานมันอยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่ามันแล่นมามันแล่นมามัน จะบัดที่มันลงเอยกับเฮาบัดนี้ ก็เลยว่าเบิ่งก่อนนะใส่มันก่อนนะว่าใส่มันก่อนว่า
อืม แต่ว่า
ใส่มันเลยแล้วพักใส่เลยทีล่ะ
แต่ว่าป้านี่ก็เก่งเนาะ
เก่ง
สงสัยนี่สิชนะแม่นบ่ในหั้นในความฝันนี่ชนะเขาเลย
ชนะ ชนะเขามีแต่บ่บ่อันนี้ไดบ่บ่แพ้ มีแต่ชนะ
บ่แพ้ โอ้เก่งเนาะในความฝัน
มาฝันอีกคือรุ่นบัดนี้ อัน ย่างไปย่างไปไปไต่กำแพงไต่กำแพงกำแพงสูงๆนี่ล่ะคือกำแพงวัดนั่นนี่ล่ะ
อืม
ไต่ไปไต่ไปบัดนี้เพิ่นว่า โอ้อาจารย์เพิ่นว่าเดี๋ยวก็ตกตายดอกเพิ่นว่ากูบ่ตายกูหอได้ว่ะ
โอ้โอ้
กูหอได้
ป้าว่าป้าฮ้อได้
ปะว่าหอได้บ่ตายว่ะ
บัดนี้ผู้ถามนั่นมันเป็นไผบัดนี้ค่ะ
โอ้ยคนอยู่จักอยู่ไสได้ได้ยินแต่เสียง
อันนี้แต่เสียงบ่ได้ยินบ่เห็นโต
ได้ยินแต่เสียงก็ว่าเสียงเทวดา
โอ้
บ่เสียงเทวดากับเสียงผีนี่แหละเพิ่นว่าโอ้อาจารย์เพิ่นว่า
ประมาณนี้
เราก็ตกตายแล้วเพิ่นว่ากูบ่ตายก็เลยว่านะ กูบ่ตายก็แนมหาโตอยู่ไดแนมหาคนว่าสิถามเพิ่นว่า มีอันหยังเกี่ยวกับอิหยังจังสิมาอันเว้าให้เฮา
อืมฮ้องมาใส่จั่งซั้น
เออเพิ่นฮ้องมาใส่ก็เลย ก็เลยบ่ปากดอกบัดนี้ไต่ไปไต่ไปไต่ไป ไต่ไปไต่ตกลบไปลบมาอยู่ลบไปลบมาเลขมันสิออกตัวกลับเพิ่นมันสิออกตัวใดล่ะก็บ่รู้
อืม เพราะว่าหลบไปหลบมาเนาะ
ลบไปลบมาไต่ลบมาไปลบมาอยู่
อืม
อัน น้อยๆหัวน้อยๆก็ไต่ไปได้กำแพง
เป็นกำแพงน้อย
น้อยๆ กำแพงน้อยๆบางๆก็ไต่ไปได้โอ้ยจังว่าเขาว่าสูง
สูงบ่ค่ะ สูง
สูงคือปลายไม้พุ่นล่ะ
แต่ก็ไต่
เที่ยก็ไต่แต่ว่าอัน้ผู้เพิ่นฮ้องมาน่ะโอ้ยอาจารย์ใหญ่เด้อก็ตายดอกเพิ่นว่า
โอ
โอ้ว่า
เดี๋ยวก็ตกตายดอกเพิ่นว่า
ก็เลยว่า เออเดี๋ยวก็ตกตายกูบ่ตายก็เลยว่านะ
อืม
บ่ตายดอกก็เลยว่าบาดนี้เพิ่นว่า เออบ่ตายก็แล้วไปเพิ่นว่าบ่ตายก็ดีเพิ่นว่า
อืมหั้นมีแต่เสียงแม่นบ่
กลับกลับเพิ่นว่า มีแต่เสียงก็กลับกลับไปกลับมาอยู่กลับไปกลับมาอยู่จักเท่าไรแล้ว
สงสัยเลขเนาะเลขสิกลับ
อาจจะออกตัวกลับก็ได้นะ
ค่ะ
ก็หมุนกลับเอาตัว
ค่ะ
เก็บที่ก็ได้
ค่ะ อันให้ป้า ตีเป็นตัวเลขที่ตัวฝันแรกมัน
สี่ห้า
สิตีตัวใด สี่ห้า
ห้า หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ก็ตี
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้าจันตัวเนาะเขาก็กลับเอาตัวเพราะว่าเขาก็ย่าง
อืม เออ
อันย่างกลับไปกลับมาในกำแพงนะคิดว่าเลขตัวนี้มันจะออกตัวกลับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าซื้อนำอยู่ตลอดนะ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งนี่เอามาจากหยังค่ะป้า
ซื้อ เอาจากเล็กน้อยผู้ชายนั่นล่ะ
โอ้เด็กน้อยผู้ชายห้าเด้
เล็กน้อยวัยรุ่นหากระตีนเหยียบหัวมันดิหัวก็หัวหา
ตีนเหยียบหัว
เตะหัว
ที่กลมๆก็คือหัวบ่ป้าบ่
แม่น
อืมนี่นี่ห้านี่คือตีน
อาจจะออกตัวกลับเด้
อืมค่ะ
คันคือบ่ออกเลขประเทศอื่นใดคันออกเลขประเทศไทยนี่ออกตัวออกตัวกลับนี่ล่ะ
อืมหนึ่งห้าศูนย์หรือว่าศูนย์
ศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าจังซี่เนาะ
ศูนย์หนึ่งห้าก็ได้อาจจะออกตัวกลับ
อืม
เพราะว่าไต่กำแพงไต่สูงแห่งจะเข้าห้องใส่วันนั้นก็อาจารย์ตายดอกเพิ่นว่า
โอ้ จนได้แตะจนได้ให้เขาในห้องใส่แต่ว่าเสียงนั้นปริศนาบ่แม่นเสียงคนแท้ๆ
บ่แม่นเสียงคน อาจจะเป็นเสียงเทวดาน่ะ
หรือว่าเสียงผีจังซี่เนาะ
เสียงเทวดาคิดว่า
โอ้เป็นเสียงเทวดา
โอ้เราก็ตายดอกเพิ่นว่าอาจารย์ใหญ่เดียวก็ตายดอกขึ้นสูงๆเพิ่นว่าไต่สูงๆเพิ่นว่ากูบ่ตายก็เลยว่า หอก็ยังหอได้อยู่ว่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ที่มันฝันบ่ได้หอตะกี้นี้มีแต่ฝันหอ
ค่ะ คันฮ้อนี่แต่เก่าเนาะเลขเข้าเนาะป้า
มีแต่หอกับหอเดี๋ยวนี้บ่ได้หอมีแต่ไต่
มีแต่คิดว่า
ไต่ย่างแม่น
ซื่อๆเนาะมีแต่คิดว่าหอได้ซื่อๆค่ะ
วีกว่างวีกว่างหันวีก่อนนี่ สามสองให้เขาน่ะ ขาขาก็ สองขาบันไดก็สามขัน
ค่ะ
มันออกสามสองเสย
ค่ะ สองตัวคุณป้าเลขมากมีบ่ค่ะ เลขมากคุณป้าหรือมักตัวนี้เลย
มักนี่ก็มักห้าศูนย์นี่แหล้ว
มักหาศูนย์เลยเนาะ
มักห้าศูนย์
แปลว่าเลขนี่มีหลุมเดียวเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่เกี่ยวบ่ค่ะเพราะว่าเขาแล่นมาเฮือน
บ้านเลขที่บ่ได้เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวเนาะค่ะเนาะ
ไตก็บ่ได้ไตอยู่แถวนี้พู้นไตอยู่ไกลๆพู้น
อืมแต่อายุป้าก็สำคัญอยู่ได้ป้า
มันออกแล้วว่าหั่น
ออกแล้วแม่นบ่
ออกแล้วหกสาม
โอ้โอ้แม่นค่ะแม่น
ห้าหกสามตีละเลขห้าตัว
อายุป้าเนาะหกสิบสามปีเนาะค่ะเนาะ
สามตัวแม่น
โอ้ค่ะค่ะเรื่องเล่าความฝันของคุณป้าก็สิมีซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะมีซ้ำนี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังน้ำกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลข ประคำค่ะ ค่ะประคำนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นวัยรุ่นเนาะค่ะวัยรุ่นนี่อาละวาดค่ะ อาละวาดแล่นมาหาประคำค่ะประคำก็แล่นลัดค่ะ ได้ตีกันเนาะค่ะวัยรุ่นกับประคำตีกันค่ะ ตีกันไปตีกันมาเนาะค่ะประคำก็เหยียบหัวลงเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันค่ะฝันว่าได้ไต่กำแพงค่ะ สูงแห้งค่ะไต่กำแพงสูงๆไต่กลับไปกลับมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ มีเสียงปริศนาเอิ่นออกมาว่าตกตายซะเนาะเพิ่นว่า ประคำนั้นว่าบ่ตก ในความฝันประคำนั้นว่า เสียงนี่คือเสียงผีบ่แม่นผีก็เป็นเสียงเทวดาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเพิ่นตีออกมาค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ หนึ่งนี่ก็เป็นวัยรุ่นเด็กน้อยค่ะ ห้านี่ก็คือตีนค่ะ เหยียบหัวศูนย์ก็เป็นหัวค่ะ หนึ่งห้าศูนย์ วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ